ที่บอกว่ารถเข้าใหม่ทุกวันไม่เคยจกตานะคะพี่ขามีคันนี้เลยค่ะ เป็นหัวลากหางก้างแล้วก็พ่วงแบบนี้เลยสวยจัดเลยพี่ วางตู้คอนเทนเนอร์แบบสั้นๆน่ะได้ถึง 2 ตู้เลยนะคะพี่แถมเอาหางออกก็ได้ โอ้โห two in one สุดๆเลยค่ะ คันนี้คันเดียวเนี้ยมาถึงพ่วงที่ 2 เลี้ยวโค้งมาแบบนี้เลย สีเขียวเหนียวซับค่ะพี่หัวกับหางคันนี้คือปังสุดๆ ราคาไม่แรงนะคะ บอกเลยว่าถ้าพี่ได้ไปเนี่ยคุ้มมาก เพราะอะไรเหมือนใหม่เลยค่ะพี่ ดัมเขียวที่สวนมาเนี่ยลายเท่มากค่ะพี่มีทั้งแม่ลูกเลยนะคะคันนี้ QC กำลังเอามาลองรถอยู่ โอ้โห ถ้าพี่ได้ไปนะหล่อยันเงาอ่ะบอกเลย คันสุดท้ายคือดั้มสามมิตรค่ะพี่ดั้มที่ทุกคนตามหาคือดั้มสามมิตรเลย คันนี้มีท่อสามท่ออยู่ข้างหลังด้วย ท่ออย่างลั่นนะบอกแค่นี้แหละโอ้โห สีขาวจั๊วะขนาดพลาสติกข้างในน่ะยังไม่แกะเลยอะพี่ โอ้โหใหม่ขนาดไหนเนี่ย ถ้าพี่สนใจนะคะ รีบโทรมาเลย 0813739793 ค่ะพี่ สนใจคันไหนรีบโทรมาเลยนะคะ สวยๆ แบบเนี้ยมาไวไปไวแน่นอน KUM ปังจริง ๆ ค่ะพี่ขนาดมาพากย์เสียงในรถลูกค้าก็เลี้ยวเข้าไม่หยุดเลยค่ะเนี่ย